ไหนไหนไหนขึ้นมาขึ้นขึ้นกระไดเลื่อนกันเร็ว กระไดเลื่อนอยู่ไหนกระไดเลื่อนอยู่ไหน ปามองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยเห็นกล้องไหมเห็นกล้องเปล่า
โตเกียว
เหรอ
โตเกียว
อ๋อโอเค โอเค ไปกระไดเลื่อนกระไดเลื่อนเออกระไดเลื่อนไหนนี่คือกระไดเลื่อนใช่ไหนชั้นสองเหรอ อ๋อไปไหนเนี่ยซื้อไฟเหรอ
ดูไบ
อ๋อปามาซื้อไฟที่ HomePro เหรอ ใช่ป่ะเนี่ย
บาย
<laughs> อ๋อ
แมว
มาเคยมา HomePro ยัง
แมวบาย
เนี่ยเหรอไปไหน HomePro ห้าง HomePro ประชาชื่น อ่ะมามามาวิ่ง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 มาเร็วมาเร็ว เลยมาเลยมาเลยมาเลย
ดีโน
อันไหนไฟไหนไฟไหนอันไหนอันนี้อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
นี่ เอ
แอร์เหรอไหนแอร์แอร์จริงวะเนี่ย ไหนดูดิ
เอ
อันไหนแอร์แอร์ไหน แอร์ไหน ไหนแอร์แอร์มีกี่อันแอร์มีกี่อันนะเนี่ยแอร์ แอร์ไหนแอร์ไหน
เขียว
แอร์แอร์เยอะเปล่า สองไหนอีกไหนอีกไหนอีกอันไหนอีก เออแอร์เพียบเลย
อโต
ไหนอีก อืม โอ้โอ้ไฟสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวไหนแอร์อีกไหนแอร์อีกไหนแอร์อีก แอร์อีกอ๋อนั่นแอร์ อืม
เอเขียว
<laughs> ไม่ได้แอร์พังหรอกเขายังไม่ได้เปิดไฟไปซื้อหลอดไฟเดี๋ยวเร็ว ชอบแอร์เนี่ยแอร์ตัวนี้เหรอ แล้วไปดูไฟกันเร็ว อ่ะดูไฟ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 
เอ โวจา
ไหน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 แอร์แอร์ไหน เหรอชอบแอร์นี่เหรอชอบแอร์นี่เหรอ ชอบแอร์นี่เหรอ อ๋อชอบแอร์อันไหนอีก <laughs> อืม อ๋ออันไหนอันไหนดีอันไหนดีอันไหนดี ไฟสีอะไรไฟสีอะไร เออ เออ มาเร็วแปะพาไปซื้อหลอดไฟเร็วเร็วมามาเร็วเดี๋ยวแปะพาไปซื้อหลอดไฟ อันนี้มันแอร์ลูกแอร์แอร์แอร์
เจ ไอเจไอเจ
แอร์ ใช่ใช่ใช่ พาไปซื้อหลอดไฟเร็วเร็วเร็วดูแอร์เหรอ มาลูกไปเร็ว ไป พาไปไปวันนี้ แอร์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 ใช่ไหมลูก แอร์ใช่ไหม ไปไป ไหนแอร์ดูแอร์อีก <laughs> ชอบแอร์ อ่ะ แอร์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 ไหนแอร์ไหนดีแอร์ไหนดีแอร์นี้หรือเปล่าแอร์ไหนอันนี้อันนี้ก็แอร์ป่ะอันนี้ก็แอร์ป่ะ
เบเบ้ เบ้
แอร์แอร์มีเยอะป่ะ แอร์มีเยอะไหมโอ้โหเออแอร์เยอะเลยโอ้
เจ๊
อืม ขอ อ๋อแอร์ลูกแอร์ไปไปดูหลอดไฟเร็วไปไปดูหลอดไฟเร็วไป เร็ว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 
แมว
<laughs> ไม่มีนี่มันแอร์ยังมันเป็นไม่ใช่แมว ไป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  หมดแล้วไปดูหลอดไฟลูกไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ดูแอร์ ไปไปหลอดไฟหลอดไฟเดี๋ยวไปหลอดไฟทางนี้ทางนี้ทางนี้หลอดไฟทางนี้ ไปไปไหนแอร์แอร์สีอะไร แอร์สีอะไรไม่เอาสกปรกลูกอย่าอย่าค้ำแอร์สีอะไรลูก มาลูกมาลูกมา อ่ะ
ปะพันนา
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แม่
ใช่ ใช่ใช่
แม่
ไหน
พ่อป๊า
แอร์สีอะไร แอร์สีอะไร ไปมาเร็ว เฮ้ยนี่เบาไปไหนเพิ่งไปดูไฟเลยเร็วดูไฟอะไรนี่นี่มานี่มานี่เดินมาเดินมาเดินมา อ้าว <laughs> อย่าไปเล่นลูก เร็ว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 ไปดูแอร์เร็วเร็ว เร็ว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 ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเอาเร็วเร็วเร็วไปดูหลอดไฟเร็วเร็วเร็ว เร็วหลอดไฟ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 เร็วนี่นี่เบามานี่เบามานี่ไม่เอาแล้วลูกไม่เอาแล้วไปมานี่มานี่มานี่ดูหลอดไฟดูหลอดไฟ
ป๊าป๊า
หลอดไฟใช่หลอดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวหาย
เนี่ยไหนไฟไหนไฟพาไปดูไฟดิเร็วไหนไฟ
ไปที่
ไหนไฟนี่พัดลมพัดลมใช่ไหม
โม โม
นี่เหรอ พัดลมเหรอ ไหนพัดลมพัดลมสีอะไร
ดี ดี
พัดลมพัดลมสีอะไรสีอะไร สีอะไรพัดลมโอ้หมุนด้วยอ่ะ หมุนได้ด้วยอุ้ยปิดปิดพัดลมปิดปิดพัดลมปิดพัดลมปิดยังไงนะปิดปิดโอ้เก่ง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 ลูกเก่งเก่งเก่งมา ลูกเดินเดินเดิน อ่า <laughs> เร็วเร็วเล่นพัดลมอ่ะเล่นพัดลมอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง อ่ะสีสีอ่ะสีสีส้มเนี่ยอ่าสีชมพู งานไหนไหนหมุนเร็วไหนอันไหนเย็นอันไหนเย็นอันไหน
เด
นี่เหรออันนี้เย็นสุดเหรอ นี่เหรอ โอ้เออมันเปิดได้ด้วย โอ้หนาวจังเลยแปะหนาวจังเลย ไปดูหลอดไฟเดี๋ยวลูกไป ปิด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 อ่าปิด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  ไปไปดูหลอดไฟหลอดไฟไหนป้าไปดูหลอดไฟเร็วนี่หลอดไฟไหนหลอดไฟไหนไหนไฟไหนไฟไหนไฟ
อยู่ไหน
ไหนไฟเอ่ยไหนไฟอยู่ไหน
ไปไหน
ไหนไฟไฟไฟไหนไฟไหนไฟไฟไหน ไฟไหนไฟไหนไฟไฟไฟไหนไฟไหน
ฮะ
ไหนหลอดไฟไหนไฟไฟไฟ
เนี่ย
นี่ไงไฟเห็นเห็นไฟไหมไฟเห็นไหม
ดูนี่
ไฟไหมใช่สวัสดีครับ เห็นไฟไหมเห็นไฟไหม อันไหนอันไหน
ไป
ไฟเพียบเลยเห็นไหม
เด็ ฮัตโต
<laughs>
ฮัตโตฮัตโต
ไม่ใช่
มาให้
เอาดูว่าเร็ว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  เร็ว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 ไปไป
ต่อไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบาร์เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะอ๋อนี่นี่อยู่ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่มานี่เร็ว สึกตัวแถวนี้นะอ๋อนี่แหละนี่แหละนี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปะรอนี่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนึงเบรกเบรกลูก ครับครับ อืม อันนี้ร้อยยี่สิบเก้าฟิล์มดิบฟิล์มดิบฟิล์มดิบใหญ่ร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหมฮะ
ผู้ชายใช้กับรางเก่าหรือรางใหม่ครับรางไฟสองทางหรือทางเดียวมี starter ถูกไหม
อ๋อรางเก่ารางเก่าใช่ มีเครื่องใช้ใช้ starter
เอา starter ออกก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่แทนได้เลย
ใช่ อ๋อแล้วถ้าเป็นโตชิบ้าพี่
นี่ครับนี่ตัวชื่อว่าตัวนี้ครับ
อ๋อ
นี่ขายดีนะเป็นตัว high lumen ด้วยตัวสว่าง
อ๋อแล้วแล้วเปล่านี่ไปไหนไม่เอาลูกเดี๋ยวหายไปไม่เอา
ใช้กี่หลอดผู้ชาย
ใช้หลอดเดียวอ๋อเดี๋ยวมันมันต่างไงพี่ระหว่างสีฟ้ากับกับกล่องสีแดงอะพี่
อันนี้จะเป็นตัวไฟทางเดียวมันใช้กับไฟอ่ามันมันใช้กับรางเก่าไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ต้องเป็นตัวนี้ครับนี่
อ๋อรางเก่าแบบยี่สิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยต้องใส่บัลลองบาลาดอะไรเงี้ยเออ
อ่าแล้ว อ่าต้องสตาร์เตอร์ออกก่อนแล้วเอาตัวนี้สามารถใส่รางเก่าได้เลย
ต่อไป
อันนี้โตชิบ้าเหรอพี่นะ
ใช่ครับผมใช้นิ่งบริษัทโตชิบ้าเดียวกันครับ
หรอชิปนิ่งเนี่ยนะ
ประกันปีหนึ่งเหมือนกันใช่ครับ
เท่าไหร่นะอันเนี้ย
ร้อยสี่ห้าครับ
ต่อไป
อ๋อแล้วฟิล์มดิบอะพี่
อืม
ฟิลิป
ฟิล์มดิบฟิล์มดิบกล่องม่วงใช่ไหม
ต่อ
อันนี้มันตัวไฟเข้าเดี๋ยวนะรู้ว่ามันทางเดียวหรือเปล่านี่ทางเดียว สองสองทางหรือทางเดียว
ต่อไป
ใช่ใช่ นี่แล้วฟิล์มดิบกล่องเขียวๆส้มๆนี่เป็นยังไงพี่
อ๋อนี่ทางเดียวครับ
ต่อ
อ๋อ
ต้องเป็นตัวนี้เนี่ย
อี
อ๋อ
ต่อไป ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นสองตัวนี้ครับเป็นเป็นยังไงฟิล์มดิบสองตัวนี้
โต นี่หนูนี่หนู
อ๋อ
อันนี้สองทางใช้ได้ครับอันนี้ของอีฟ
อ๋ออ๋อใช้ได้ อ๋อสองทางเหมือนกัน
แต่ว่าในค่าความสว่างตัวนี้ค่าสว่างมันอยู่ที่พัน
น้อ
อ๋อ
แปด
ง
พันแปด
อันนี้สองพันเจ็ดเดี๋ยวผมดูนี่ให้หน่อยอันนี้พัน อันนี้พันแปดเองครับค่าลูเมนค่าความสว่างอันนี้สว่างกว่า
อ๋อ อืม
ราคาถูกกว่าด้วย
อืม
ประกันปีหนึ่งเท่ากัน
บาบาอย่าไปเน้นลูกมานี่ก็หายไป อืม ชินนิ่ง โอเค
เป็นของ
ชินนิ่งชินนิ่งอ๋อมันมีตัวไฮกับไม่ไฮด้วยเหรอ
ใช่ครับในตัวธรรมดาตัวธรรมดาอยู่ที่เท่าไหร่พันแปดร้อยห้าสิบลูเมนอันนี้สองพันเจ็ดครับ
อ๋อ ครับครับ อืมประกันปีหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
นี่ค่าสว่างใช่ครับกินไฟเท่ากันแต่ว่านี่สว่างกว่า
มันเป็นแบบถนอมถนอมสายตาป่ะ
ใช่ครับเหมือนกันครับ
โอเคงั้นเอาไปหลอดหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับเดี๋ยวผม
ต่อไป
test ให้นะ
หลอดเลยครับครับ ครับครับ
โดนนะครับ
ครับครับ
ต่อไป
ใช่ใช่ใช่มานี่เรามาดูเรามาดูไฟเร็วมาดูไฟเร็ว
ต่อไป
มาดูไฟเร็ว
ต่อไป
ใช้ห้องครัวพี่ห้องครัวมันแบบผัดกับข้าวแล้วร้อนๆเนี่ยมันจะ
ต่อไป
ได้
ทน
พ่อ
ครับผมทนครับผมตัวนี้
ทนไหม เหรอ โดนควันโดนเขม่าอะไรใช่แต่เราอ่ะเขาเรียกอะไรเป็น
ได้ครับผม
เป็นโคมที่แบบว่าไม่มีอะไรครอบหลอดอ่ะ
ได้ครับผมตัวนี้
ปกติพวกนี้มันต้องมีครอบกันแต่มันไม่มีไง เดี๋ยวดูนะปึ๊กปึ๊กดูนะดูนะ
เอ๊ะปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊กอุ้ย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 ชอบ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 เล่นไฟอยู่บ้านชอบเล่นไฟ
อุ้ย
อ๋อเป็นงี้เลย
ครับผม
คือรางเก่ามันก็มีบาลองบาลา starter อะไรอยู่ในรางเก่าอยู่แล้ว
แค่หมุนสตาร์เตอร์อย่างเดียวครับไม่ต้องใช้ถอดออกมาเลย
สตาร์เตอร์ออกใช่ไหมโอเค
ใช่ครับแล้วก็นี้ใส่แทนได้เลย
ครับครับได้ครับ
เนี่ยตัวนี้ครับถอดออกได้เลยไม่ต้องใช้
อ๋อครับครับ
เพราะว่า แอล อี ดี พวกนี้จะมีสตาร์เตอร์ในตัวอยู่แล้ว
อืม
เด็
อืม
เด็
ใช่ใช่
ต่อไป
เรียบร้อยครับ
ครับครับเปาเร็ว
จะดู
ขอบคุณครับ
เปาจ่ายตังค์เร็ว คุณครับ
บ๊ายบายหล่อจังเลยครับ
ครับครับ
ต่อไป
<laughs> เปาเร็ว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  ไหนไฟอีกไหนไฟไหนไฟไหนไปดูไฟไหนไหนไฟไหนโอ้ไฟ ไฟไหนอ่ะใหญ่ไหนใหญ่ไฟ ไฟสีอะไร เฮ้ยไฟสีอะไรอ่ะไหนไหนบิดบาร์มาดูดิเร็วเร็วเร็วบาร์มานี่เร็ว บาร์มานี่เร็วดูไฟเร็ว
ไปไป
โอ้เห็นไหนข้างบนข้างบนมีไฟไหมข้างบนมีไฟไหมเยอะไหมข้างบน
เจ๊
เยอะไหม เยอะมากฮะอันนี้อันนี้โซลาร์เซลล์
ไอ้จ๋อ
ใช่ใช่ใช่นี่นี่เดี๋ยวมานี่ โอ้ อืมไฟโซลาร์เซลล์ชอบวะเนี่ย อืม ไหนอีกไหนอีกไหนอีก
ที่บ้า
ใช่ใช่ใช่มานี่มามานี่มาดูไฟเร็ว
ป้า
นี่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 มานี่เดินมานี่เดินมานี่ ไหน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 ไฟไฟไหนอีกไหนไฟไหนไฟ
โด
ดอกกระจกไหนไฟอีกไหนไฟไหนไฟไหนไฟเยอะไหมไฟเยอะไหม
เต๊
เยอะไหนไหนไหนนี่มีไฟไหมนี่ไฟไหม ไฟเพียบเลยเห็นไหม นี่นี่มาดูนี่เดี๋ยวบามาดูนี่เดี๋ยวมาดูไฟตรงนี้มานี่ นี่นี่อันนี้มันสว่างไปมานี่
แต่ว่า
เอ้นี่ไฟนะสวยไหม เออชอบไหม
มาโด
อือ ไหนไฟอีก
มาโด
กระจกไหนไหนกระจกมีแต่มีแต่ไฟไม่เห็นมีกระจกเลย ไฟไฟนี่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 อันนี้นี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยเหรอ เนี่ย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 ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้มันมันดึงมันไม่ให้ดึงลูก
เขียว
เขียวไหน
เขียว
สีเขียวเหรอ ไหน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 นี่ข้างหลังนี่มีไฟไหมไหนไหนไฟไหนใน
น่าเขียว
เขียวเหรอ
เอาดอกเขียว
อ๋อ
เอาดอก
กระจกเขียวไหนกระจกเขียวแบบไหน โดดไม่ได้ลูกโดดไม่ได้เขาไม่ให้โดดลูกเดี๋ยวเดี๋ยวของก็พังลูก นี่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 ดูไฟกันดีกว่าเดี๋ยวนี่ไฟไหนไฟไหนสวยไฟไหนสวย ไฟไหนดีอันไหนดีอันไหนสวย
ไว้
อ่า กลับบ้านยังกลับบ้านยังกลับบ้านยัง
กับเจ้า
กลับ กลับแล้วนะกลับนะจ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 ะได้พากลับบ้านกลับมานะ
บายบายฮอทดอกบาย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 ฮอทดอก
<laughs> เอานี่เอาเนี่ยเนี่ยเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เดินนี่เดินนี่
เดี๋ยว
โอ้ไหนไหนไฟสวยไหนไฟสวย
เว้ย
โอ้ เอ้ยชอบไฟเหรอ
ไป
โอ้ย อืม อันไหนดีอันไหนสวยอันนี้นี่ข้างหลังมีไฟด้วยมีไฟด้วยเนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหมไฟกลมๆเห็นไหมไฟกลมๆเห็นไหมสวยไหม
บายบาย
อืม <laughs> ชอบเล่นไฟ อ้าว อ้าวปิดซะแล้ว <laughs> อ้าว <laughs> ไหนลูกไปไหนไปไหนไปไหนเอาไปนี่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 เอานี่นี่นี่ลูกมานี่มานี่เอาคืนมาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  นี่อ่า นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่ นี่ดูดูดูไฟไฟติดแล้วไฟติดแล้ว
ปาจี
ใช่ใช่ใช่
ดีเอ
ใช่ใช่ใช่ อ่าไฟดับแล้วไฟเปิดไฟเปิดเปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟอันนี้อันนี้ เอ๊ไฟมาแล้ว ปิดไฟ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  อ่าไปลูกไปแกเร็วบ้านเนี่ย
เดียว
อ่าไปไปไปลูกไปเร็วไป
บอกไป
โอเคโอเคเอาไปไหนไปไหนของเขาลูกเอาไปเอาไปไม่ได้ลูกของเขา เร็ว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  อ่ะกลับบ้านยังกลับบ้านยัง
เจ้า
กลับแล้วนะ bye bye ไฟเลย bye bye ไฟก่อนเลย
บาย
bye bye ไฟเลยเออ bye bye ไฟนะ
รถจะอา
นี่นี่ bye bye ข้างบนไฟสวยไหมเดี๋ยวไฟสวยไหมนี่นี่ข้างบนข้างบนไฟสวยไหมสวยไหม
ไว้
สวยเห็นไหมเห็นไหมสวยไฟสวยนะ เอาลูกไป จ่ายตังค์เอาลูก
โรเจ
อืม
โอ้
โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกเล่นเต้นพัดลมไปแล้วเล่นพัดลมแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว อุ้ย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 พัดลมอีกแล้วพัดลมนะอันนี้นี่อันนี้อันไหนอันไหนเย็นกว่าไหนเย็นกว่า ไหนเย็นกว่าไหนเย็นกว่า
ว้า
ลูก บ้านละกลับบ้านยัง กลับยัง อ้าวอ้าวเล่นอีก กลับยังลูก กลับยังกลับยังลูกบาวน้องบาวกลับยัง กลับยังเร็ว ไปเร็ว กลับลูกกลับแล้วกลับแล้วนี่นี่พัดลมมันหมุนอยู่เห็นไหมนะพัดลมมันหมุนอยู่เห็นป่ะ กลับยังกลับยัง
เดียว
อ่าปะปะกลับกลับกลับ
ฮดอก ว้าว
ปิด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 ปี๊บ กด เออไปกลับบ้านเร็ว bye bye พัดลมก่อน bye bye พัดลมก่อน bye bye พัดลมก่อน
บายบายฮดอกบายบายฮดอกบายบายฮดอกบายบาย
<laughs> โอเคโอเค ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านแล้วลูก โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนแปะจ่ายต่อแปะจ่ายตังค์แป๊บนึงก่อน
บายบาย
เออเออเออแปะจ่ายตังค์แป๊บนึง
บาย
นี่นี่เราจ่ายตังค์นี่ตรงนี้จ่ายตังค์ตรงนี้จ่ายตังค์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นานี่ได้
อ่ะแป๊บนึงนะบาวนะลูก แป๊บนึงนะ นี่ครับ